คือไอ้หนุ่มเนี่ยมันรถล้ม
มึงก็บ่พาไปหาหมอสิ
มวยถูกคู่เมื่อสองตัวจี๊ดแห่งวงการบันเทิงอย่างน้ำรพีภัทรและใหม่พัชรี แท็กทีมเปิดตัวพร้อมแบทเทิลฝีมือกันในงานแสดงเรื่องใหม่แล้วทำเอาชาวเน็ตแซวว่านี่ไม่ได้เล่นตามบทแต่เน้นเล่นเป็นตัวเอง
ก็ผัวคนนี้มันหล่อและใจดีซะด้วยสิแม่มึง
โอ้ ยบักกุลุนโชคจะแม่นมึงเกิดพอพระพุทธเจ้าเนาะ
ไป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 
มึงตัดทะลุ
ซึ่งทั้งสองเคยสร้างตำนานความฮาบนเวทีหมอลำมาแล้วจนกลายเป็นคลิปไวรัลเมื่อพี่น้ำไปร่วมแจมกับแอนอรดีและใหม่พัชรีพี่น้ำจัดเต็มโชว์สเต็ปแดนเอวหวานและท่าเต้นยอดฮิตขอบคุณค่ะของน้องใหม่แบบไม่มีกั๊กแต่คงมันมากไปหน่อยจนกางเกงของพี่น้ำดันค่อยๆหลุดลงมาสร้างเสียงกรี๊ดและเสียงหัวเราะลั่นสนั่นเวทีไปเลยค่ะ
สาธุเด้อเด็กบุญหลายๆเด้อคุณจ๋า สาธุเด้อ
ทุกวันนี้พระเอกหนุ่มก็ยังคงใช้ชีวิตสุดชิลติดดินสุดๆไปกับฟาร์มที่กำลังจะกลายเป็นสวนสัตว์แต่คลิปล่าสุดทำเอาชาวเน็ตตกใจนึกว่าเปลี่ยนไปติดหรูซะแล้วเมื่อเจ้าตัวได้เผยคลิปวิดีโอพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าฝันเป็นจริงในวัย สี่สิบ ปีความฝันของผมเป็นจริงแล้วครับก่อนที่จะเฉลยแบบหักมุมบอกเลยว่างานนี้พี่น้ำยังคงคอนเซปต์พระเอกสายฮาเหมือนเดิมเป๊ะ
ความฝันสมัยเด็กนะครับ อยากจะมีรถสปอร์ตสีแดงเปิดประทุนสักคันนะครับคือฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ สปอร์ตเปิดประทุนสีแดงนะครับ คือไว้ขับเล่นๆให้ลงปีหน้านะฮะ
ทั้งช่วงนี้ยังมีข่าวเรื่องที่มีแก๊งแอบปลอมเสียงน้ำไปยืมเงินจากพี่โหน่งชาชาชาและตั๊กสิริพรโดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อไก่ชนทำเอาปวดหัวแต่เจ้าตัวออกมาบอกแล้วค่ะว่าไม่ใช่ตนแน่นอนจ้า
ก็บอกว่าผมเนี่ยต้องการแบบด่วนเลยว่าจะต้องใช้เงินไปสำหรับซื้อไก่ ถ้าไม่ได้ตอนนี้คือตัวเนี้ยหลุดไปจะเสียดายมากเลย
หรือว่าที่จริงแล้วก็คือเราเนี่ยแต่เราก็ไม่กล้าบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางด้านของฝั่งใหม่พัชรีเองตอนนี้ถึงแม้ว่างานละครจะเข้ามาให้ได้พอพักหายใจหายคอกันบ้างแต่งานแสดงก่อนหน้ายังคงรัดตัวแน่นโดยปกติแล้วมีงานทุกวันวันละสองตัวเธอนอนเพียงวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงและบางวันก็ไม่ได้นอนเลยคิวงานเต็มไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
มีงานทุกวันค่ะ
มากที่สุดวันละกี่งาน
ประมาณสองงาน
วันวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมง
ก็จะประมาณสักสองสามชั่วโมงก็ได้
อย่างวันนี้นอนไปกี่ชั่วโมง
ยังไม่ได้นอนค่ะ
แต่ถึงแม้จะยุ่งแค่ไหนก็เสิร์ฟความหวานไม่หยุดเพราะได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้จัดการหวานใจหรือคุณตุ๊กติ๊กเป็นห่วงบ่อยครั้งมากไม่อยากให้รับงานเยอะเกินไป
ผู้จัดการบอกว่าไม่อยากให้วิ่งเยอะเพราะว่า แกเป็นห่วงด้วย ถ้าสมมติว่าเราวิ่งเยอะแล้วเราทำงานแข่งกับเวลากลัวเกิดอุบัติเหตุหรือว่าหลาย
อืม
ๆ อย่าง
ซึ่งคุณตุ๊กติ๊กน้อยถือเป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมตอนนี้ตุ๊กติ๊กน้อยยังมีแฟนคลับมากกว่าใหม่เสียอีก และกลายเป็นขวัญใจของวัยชราไปด้วยแล้ว การโคจรมาพบกันของน้ำรพีภัทรและใหม่พัชรี ไม่ว่าจะบนเวทีหมอลำ หรือในบทบาทการแสดงครั้งใหม่ที่แฟนๆรอคอย ต่างก็สร้างความตื่นเต้นและสีสันให้กับวงการบันเทิงได้อย่างแท้จริง เชื่อว่าจะได้เห็นทั้งสองคนนี้สร้างสรรค์ความสนุกในรูปแบบใหม่ๆ ให้ได้ติดตามกันอีกแน่นอนค่ะ